สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับ เพื่อนๆที่ติดตาม ช่องสวนเกษตรบอนซ่านะครับผม เน้นมีรายได้แบบรายวันรายเดือน รายสัปดาห์รายปีนะครับผม วันนี้เข้ามาสวนฝรั่งนะครับผม มาทำการ ห่อฝรั่งนะครับ วันนี้นะครับผม มาดูชมสวนฝรั่ง บอลซ่าทีวีนะครับผมวันนี้ วันนี้เราก็มาชมฝรั่งของเราแล้วครับผม วันนี้จะตัดไว้มันแตกออกมาใหม่นะครับผม นี่นะครับ มันแตกมาใหม่ มันจะมีลูกเลยนะครับผมนี่ นี่นะผม ดกนะครับ นี่ออกมาสองกิ่งนะครับผม กิ่งหนึ่งออกสองลูกนะครับผม เราตัดออกไปลูกหนึ่งนะครับผม ให้เหลือลูกเดียวนะครับ นี่นะผมชมนะครับ เพื่อนๆที่ทำสวนฝรั่งนะครับผม นี่นะครับ มันออกมาสองกิ่ง กิ่งหนึ่งสองลูกนะครับผม นี่อย่างนี้นะครับผม เราตัดออกไปเลยครับ เหลือลูกเดียวพอ นี่นะครับผม วันนี้พามาชม การตัดแต่งลูกฝรั่งนะครับผม นี่นะผมเพื่อนจะเห็นว่ามันออกมาสองลูกนี้นะครับผม นี่ครับตัดออกไปลูกหนึ่งครับผม ให้เหลือลูกเดียวพอ ถามว่าทำไมครับผมเอาไว้สองลูกได้ไหม ได้นะครับผม สำหรับกิ่งใหญ่ๆนะครับผมไว้สองลูกได้ นี่นะครับ เราก็ตัดออกไปลูก แต่สำหรับกิ่งเล็กๆนะครับผม เราเอาไว้ลูกเดียวพอ เพื่อป้องกันกิ่งไม่ให้หักนะครับผม บางคนเสียดายนะครับ เห็นลูกมัน สวยนะครับผม ไม่กล้า ไม่อยากจะเอาออกนะครับผม นี่นะผม ดูครับ ออกเต็มไปหมดเลยนะครับผมนี่ ยังห่อไม่ได้ครับ ลูกยังเล็กๆเล็กๆเล็กๆอยู่ ท่านใดที่ต้องการปลูกฝรั่งนะครับผม สนใจกิ่งฝรั่ง สั่งจองได้นะครับผม สวนฝรั่ง บอนซ่านะครับผม เราขายกิ่งละสิบห้าบาทนะครับผม ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นี่นะครับผม เราก็ตัดไป นี่นะครับ มันออกมาสองลูก นี่เราเลือกลูกที่สวยๆนะครับผม ลูกไม่สวยเราก็ตัดทิ้งไป นี่นะครับ ตัดแต่งให้สวยงามนะครับผม นี่เราตัดไปแล้วมันกำลังจะแตกนะครับมันแตกขึ้นมาใหม่ นี่นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่สนใจปลูกฝรั่งนะครับผม สอบถามข้อมูลได้นะครับผม สนใจสอบถาม การ ปลูกฝรั่งมีปัญหาอะไรสอบถามได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ สี่นะครับผม เรายินดีตอบตอบทุก คำถามนะครับผม เรารู้แค่ไหนตอบแค่นั้นนะครับผม เพราะเรา อันไหนที่เราไม่รู้เราจะบอกแก่ท่านตรงๆนะครับผม ว่าเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราถ้าเราบอกสิ่งที่ไม่รู้ไปแล้ว เพื่อนๆไปทำตามแล้วไม่ได้ผล มันจะมีปัญหานะครับผม ดังนั้นสวนเกษตรบอลซ่าเรา ยินดี ตอบ ทุกคำถามนะครับผม แต่มีข้อแม้ว่าต้องตอบเฉพาะที่เรารู้นะครับผม ถ้าเราไม่รู้เราไม่สามารถตอบได้นั่นเราจะไม่ให้ เราจะไม่ตอบมั่วๆไปนะครับผม เพื่ออะไรครับป้องกัน เพื่อนๆที่ไปทำตามแล้วอาจจะผิดพลาดได้นะครับผม วันนี้พามา ชมนะครับผม ว่าสวนเกษตรบอนซ่าเรานะครับผม เน้น ปลูกฝรั่งนะครับผมเน้นมีรายได้แบบรายวัน รายสัปดาห์รายเดือนรายปีนะครับผม นี่ครับผม อันนี้ก็เริ่มจะออกอีกแล้วนะครับผม ลูกเต็มไปหมดเลยครับ แต่ทีนี้บางทียังห่อไม่ได้นะครับผม ท่านใดสนใจการปลูกฝรั่งนะครับผม อย่าลืมนะครับผม สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ สี่นะครับผม สำหรับวันนี้พามาชมนะครับผม นี่เริ่มจะเข้าหน้าฝนนะครับผม วันนี้วันที่ หกนะครับผมเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับ พามาชม สวน ฝรั่ง บอลซ่าทีวีของเรานะครับผม อันนี้ก็คลิป ไม่นานเท่าไหร่นะครับผม พาชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่สวนเรา ไม่ได้มีแต่ฝรั่งนะครับผมมะพร้าวน้ำหอม จะมีด้วยนะครับ มะพร้าวน้ำหอม นี่ มีมะรุม กล้วย นี่ครับผม กล้วยดกมาก เราออกปีเลย นี่เราตัดไว้นะครับผม กำลังจะเริ่มออกลูกโอ้ย ดูดิครับนี่ กิ่งเดียว กิ่งเดียวเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดูดิครับนี่ กิ่งไม่ใหญ่นะครับผมนี่ กิ่งเล็กออกสี่ลูก ดูดิครับดกมากเลยครับผม ดูดิ สี่ลูก นี่ก็สี่ลูกนะครับผม เนี่ย เนี่ยครับผม สี่ลูกเหมือนกัน ดูครับผม นี่ตัดให้เพื่อนเห็นจะๆนะครับผม สี่ลูก เนี่ย แต่จริงๆมันติดขนาดนี้นะครับผม เราจะเอาไว้ไม่ได้นะครับผมสี่ลูกขนาดนี้ เอาไว้ได้ลูกเดียวครับผม ดูครับ ดูครับเนี่ย ดอก เต็มไปหมดเลยครับผม ท่านใดที่สั่ง กิ่งพันธุ์ฝรั่งจากสวนเกษตรบอลซ่าไปนะผม ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ดกนะครับผม พอเราเอา กิ่งพันธุ์จาก ต้นของเราเลยนะผมเนี่ยดูดูดู ดูเลยครับโอ้โห มันออกมาได้ยังไงเนี่ย ดูดิครับ เดี๋ยวพูดจะหาว่าโมอีกครับผมนี่ ไม่ได้โมนะครับผมนี่เต็มไปหมดเลย ดูครับ สวนฝรั่งที่อื่นนะครับผม โคนๆเขาจะไม่มีกิ่งนะครับผม เดี๋ยวดูสวนเกษตรบอลซ่าครับผม เป็นพื้นเลยครับ นี่ นี่ ลูกออกแค่พื้นเลยนะครับผม นี่ครับ บางคนเขาเน้นสูงๆนะครับผมผมเน้นเตี้ยๆครับผม มันผมว่ามันห่อง่ายดีนะครับผม แล้วแต่ความถนัดนะครับผม มาเดี๋ยวบนสูงไปผมก็ต้องตัด ต้องตัดออกนะครับผม เนี่ย ดูครับ มันดกนะครับผมนี่ เนี่ยนี่ผมพามาดูเดี๋ยวว่ามีต้นเดียวก็ไม่ได้นะครับผม นี่ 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 เดี๋ยวกิ่งนี้ไว้ได้เลยครับผมนี่ กิ่งนี้ไว้สองลูกเลยครับผมกิ่งใหญ่ อย่างนี้ผมไว้สองลูกเลย นี่ครับผมไม่ใช่ขี้ๆนะครับผมดก นี่ นี่ ดกมากเลยครับผม ดกมาก โอ้โห ดกซะห่อไม่ถูกครับผม นี่ครับผมแหม ก็ตัดไปแต่งไปเรื่อยนะครับผม อยู่กับสวน พอร้อนหน่อยนึงเราก็เข้าร่มแล้วครับ นี่ครับผม นี่ เพื่อนๆดูมันดก นี่เราตัดตอนนะผม มันเพิ่งแตกมานี่แตกมีลูกเลยครับผม แตกมีลูกเลยนะครับผมนี่ นี่อย่างนี้ต้องตัดออกไปลูกเลยครับผม ไว้กิ่งกิ่งเดียวพอ เนี่ยครับผม กิ่งนี้ต้องตัดออกไปเลยครับนี่ ตัดไปเลยเหลือลูกเดียวครับผม อย่าไปเสียดายนะครับเพื่อนๆที่ปลูกฝรั่งนะครับผม มันฝรั่งมันดกจริงแต่เรา สงสารกิ่งมันครับผม เพราะฉะนั้นกิ่งมันหักหมดนะครับ นี่ครับผม ที่พื้นยังมีลูกครับผมนี่ ถามว่า เนี่ยครับ ถกหญ้าซะหน่อย รกจัด นี่ครับผมดกจนพื้น นี่นี่ นี่ครับผมแม่ นี่ลูกใหญ่ด้วยนะครับ นี่ ลูกใหญ่ตัดเลยครับผมผมไม่สนใจ ตัดโลด นี่ครับผม นี่ อันที่สอง กิ่ง ตัดไปกันครับ ไม่ต้องเสียดาย เราไม่รู้เสียดายไปทำไมครับฝรั่งเราดกมาก เราเน้นคุณภาพดีกว่าครับผม อ่ะดู เนี่ยครับดกมากเลย ตัดแป้งซะนี่ครับผม อันไหนมีลูกนึงอยู่แล้วเราไม่ต้องตัดครับผมสวย นี่ครับผม ฮะ นี่ครับผม มีสองลูกแบบนี้นะครับ ตัดเลย นี่ ครับง่ายง่ายง่ายๆเลยครับผม ง่ายมาก วันนี้พามาชมสวน อัปเดตสวนฝรั่ง นะครับผม สวนเกษตรบอลซ่า ของเรานะครับผม เศรษฐกิจพอเพียงยุคใหม่นะครับผม เน้นมีรายได้แบบรายวันรายเดือนรายสัปดาห์รายปีนะครับผม นี่ ตัดอย่างเดียวครับ ฮะ นี่สองกิ่ง สามลูกตัดออกไปเลยครับสอง ไม่ต้องสนใจที่ใดทั้งสิ้นนี่ ฟับ มาฮะสวยครับ นี่ครับผม ง่ายๆเลย เพื่อนอย่าไปเสียดายมันครับผม เดี๋ยวมันก็มันเยอะ ดูพุ่มผมนี่ พุ่มมันใหญ่นะผมพุ่มผมนี่ ไม่ใช่เล็กๆนะครับผมพุ่มหนึ่ง ไม่ต่ำกว่าห้าสิบลูกนะครับ ต้นหนึ่งห้าสิบลูกขึ้นแน่นอน เนี่ยครับ ดูดิกิ่งนิดเดียวมันออกมาสามลูก ทำไงครับจำเป็นต้องตัดนะครับนี่ เนี่ย เอาไว้ลูกเดียว เนี่ยครับผมสวยๆทำใจยากมากเลย แต่ก็ต้องตัดครับผม เนี่ยผมดู ดูมันออกช่อ โอ้โห ดกมากเลยครับผม ดกจริงๆครับ นี่ครับผม สุดยอดความดกเลยครับ กิ่งหนึ่งโอ้โหมันอะไรจะออกปานนั้นครับเนี่ย ดูครับ มันจะออกอะไรปานนี้ผมยังงงอยู่ โอ้โห ดกมากเลยครับ อย่างนี้มันมีเทคนิคนะครับผมเพื่อนๆอยู่ที่กิ่งพันธุ์เราด้วยนะครับผม จะดกหรือไม่ดกเนี่ยครับผม ดูกิ่งนี้นี่ออกมาสามลูกแล้วนะผม นี่ ดอกอยู่นี่อีกสองนะครับผมอยู่นี่สามแล้ว นี่ดูกิ่งแค่นี้ทำไงครับผม ต้องตัดสิครับ เนี่ยผมเนี่ยนี่ หนึ่งสองสามนี่สี่ห้าจะออกเงี้ย ทำไงครับต้องตัดอย่างเดียวครับผมเงี้ย เนี่ยดู โอ้โห ผมงงกับมันเลยครับผม มันออกเยอะอะไรป่านนี้ครับผม ทางนี้ทางนั้นมันมีเทคนิคนะครับผม เพื่อนๆนี่ครับผม นี่ทำไงดีต้องตัดอีกครับ เลือกลูกที่สวยที่สุดนะครับอย่าลืม ลูกไหนไม่ค่อยสวย ตัดทิ้งไปเลยครับผมเลือกลูกที่สวยที่สุด ดูครับ โอ้ มันดกจนยอมเลยครับผม ดกยอมดูโอ้โห กิ่งเล็กๆออกซะจน เนี่ยครับผมดูดิกิ่งแค่เนี้ย เนี่ยครับผม เราไม่รู้จะทำไงดูครับเนี่ย มันดกจัด ดกจัดต้องสารภาพเลยครับ ต้องสารภาพ ตัดทิ้งไม่ลูกก่อนเลยครับผม นี่ โอ้โหแล้วดูครับ ลูกเล็กๆโอ้โห ตรงนี้ครับ ดอกลูกเต็มไปหมดเลยครับนี่ โอ้โหเกลื่อน เกลื่อนจริงๆครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม สวนเกษตรบอนซ่าของเรานะครับผม ดูครับอือหือ อยากได้ฝรั่งดกแบบนี้นะครับผม ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ สี่นะครับผม ดูครับ ไม่เจ้าคุณนะจะห่อไหวหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะครับผม ดู ดกดก ดกจนยอมครับผม โอ้โห โอ้ย ดกจริงๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ที่ ติดกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ คลิปแบบทำมาหากินนะครับผม ยังไงก็ช่วยสนับสนุนด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม กดไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ กับสวนเกษตรบอนซ่าของเรานะครับผม จะดูหรือไม่ดูไม่เป็นไรนะครับผม ช่วยสนับสนุน คนทำคลิปดีๆหน่อยนะครับผม เพื่อนๆนี่นะผม ดูครับดกมากเลยออกดอกเต็มไปหมด ดูดิครับผม ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง กล่าวคำว่าสวัสดีครับ